สวัสดีครับ จะสอนการตีฉิ่งแบบรวบรัดนะครับก็ต้อง ดูโน้ตตามไปด้วยนะครับ แล้วก็ ใช้ประกอบการบรรเลงครับ อย่างแรกเลยเนี่ยต้องรู้จัก สัก2หัวข้อนะครับ ก็คือเรื่องอัตราจังหวะกับเรื่อง โน้ตดนตรีไทยนะครับ อัตราจังหวะในดนตรีไทยก็จะมี เบื้องต้นก็มีอยู่3แบบนะครับ ก็คือ3ชั้น2ชั้น แล้วก็ชั้นเดียว จริงๆแล้วมีเยอะกว่านี้นะครับ2ชั้นก็จะมีความยาวเป็น2เท่าของชั้นเดียว แล้วก็3ชั้นมีความยาว เป็น2เท่าของ2ชั้นนะครับ ชั้นเดียวก็จะมีสำนวนเพลงที่กระชับนะครับ ถ้าดูตามหนังสือเรียนทั่วไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่าชั้นเดียวเนี่ยเร็ว2ชั้นเนี่ยก็จะความเร็วก็จะปานกลาง3ชั้นก็จะช้านะครับ อันนี้คือถ้าพูดกันง่ายๆ แต่ถ้าลึกลงไปแล้วมันก็จะ ถือว่าไม่ถูกซะทีเดียวครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโน้ตดนตรีไทยนะครับ โน้ตดนตรีไทยก็อย่างที่เราเคยเห็นกันก็จะมี ช่อง8ช่องต่อ1บรรทัดนะครับ อันนี้ต้อง8ช่องนะครับ ยกเว้นกรณีพิเศษจริงๆนะครับ เพลงบางเพลงเขาจะมีแค่7ช่อง นะครับ อันนี้ช่องเนี่ยเอาไว้สำหรับบรรจุตัวโน้ต นะครับ พื้นฐานก็จะมีช่องละ4ตัวโน้ตนะครับ หรือ4อักขระ4ตัวอักษรนะครับ ถัดมาก็จะเป็น ตัวโน้ตนะครับ เราก็รู้จักกันอยู่แล้วนะครับ โดเรมีฟาซอนลาทีนะครับ แล้วก็ตัวขีดนะครับ เอาไว้สำหรับบอกระดับเสียง แล้วก็ระยะของเสียง คราวนี้เนี่ยเวลาเราดูโน้ตประกอบการตีฉิ่งเนี่ย อย่างที่บอกไปก็คือว่า โน้ตดนตรีไทยเนี่ยก็จะมีห้องเพลงต่อ1บรรทัดเนี่ยมี8ห้องนะครับ ถ้า3ชั้นเนี่ยทุกๆ2ห้องจะเกิดการ บังคับเสียง1ครั้งนะครับ เสียงก็จะมีฉิ่งแล้วก็ฉับ เนาะ สองชั้นก็จะ ทุกๆห้อง ทุกๆ1ห้องนะครับ ก็จะเกิดการบังคับเสียง มีการบังคับเสียงนะครับ แล้วก็ชั้นเดียวทุกๆห้องก็จะมี ฉิ่งแล้วก็ฉับ นะครับ เอาไว้สำหรับดูประกอบโน้ต ถึงแม้ว่าเราจะ เล่นเครื่องดนตรีที่ เป็นทำนองเนี่ยไม่เป็นนะครับ แต่ถ้าเรารู้ทำนองเราจำทำนองได้เนี่ยเราก็ดูโน้ตประกอบเนี่ยเราสามารถ มาเลงฉิ่งได้ นะครับ ตัวอย่างโน้ตที่เอามาให้เป็นส่วนหนึ่งของเพลงแขกบรเทศเถานะครับ ก็จะมีทั้ง3ชั้น2ชั้นแล้วก็ชั้นเดียว นะครับ อย่างที่บอกไปในสไลด์ที่ผ่านมานะครับ3ชั้นจะตีทุก2ห้อง2ชั้นตีทุก1ห้องเพลง แล้วก็ชั้นเดียวก็จะมี ตีทุกๆ1ห้องก็จะมีทั้งฉิ่งแล้วก็ฉับนะครับ เห็นไหมครับว่าห้องที่2เนี่ย ก็จะมี4ตัวเหมือนกันเนาะแต่ถ้าเป็นโน้ตฉิ่งเนี่ยก็จะมี4ตัวแต่มีเสียงฉิ่ง นะครับจะเห็นว่าตัวที่4เนี่ย เสียงฉิ่งตรงกับเสียงลา นะครับ ถ้าเครื่องทำนองเขาเล่นซอนลาลา ลานะครับมันก็จะตรงกันพอดีกับเสียงลาเสียงฉิ่งตัวอย่างนะครับซอนลาลาลา โด ลาลาลาเห็นไหมครับตรงกันพอดี เดี๋ยวผมจะ ตี3ชั้น2ชั้นแล้วก็ชั้นเดียวให้เป็นตัวอย่างนะครับ ซอนลาลาลา โดลาลาลาซอนเลซอนโดมีเลโดทีลา ต่อไป2ชั้นนะครับ ซอนลาลาลา โดลาลาลา ต่อไปชั้นเดียวนะครับ ลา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  เห็นไหมครับมันจะตรงกับ แต่ละส่วนของการบรรเลงพอดีนะครับ นี่ครับเห็นชัดเจนครับเห็นชัดเจนเลยก็คือว่า ฉิ่งจะตรงกับ โน้ตตัวไหนนะครับ อันนี้เป็นเพลง3ชั้นนะครับส่วนหนึ่งของเพลงเขมรไทรโยคเดี๋ยวผมจะ ท่องโน้ตให้ฟังแล้วก็ ตีฉิ่งไปด้วยนะครับ โด ลาโดลาซอนฟาซอน ลาซอนฟาเลฟาเลซอนฟาฟาฟา เห็นไหมครับตรงกัน ดูสไลด์ต่อไป อันนี้เป็นตัวอย่างของเพลง2ชั้นนะครับเพลงสร้อยสนตัด ทีลาซอนลาซอนโดเลมีซอนลาโด เลมีเลโดลา ซอนโดลาซอนมี ลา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 โดเลโดลาซอน มีซอนเลมีโดเลมีลาซอนมีซอนลา ลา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 โด ลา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  โดลาซอนมีซอนลา เลโดลาโดเลโดเลมีซอนเลมีซอนเลมีเลโดลาซอนลาซอน โดเรมีลาซอนมีเรโด ต่อไป เป็นตัวอย่าง อันนี้ แขกบรเทศชั้นเดียวนะครับชั้นเดียว ฉิ่งฉับฉิ่งฉับนะครับ ห้องนึงมีทั้งฉิ่งทั้งฉับเห็นไหมครับลาตัวแรก เป็นโน้ตตัวที่2ของห้องเพลง นะครับ ก็คือจะตรงกับเสียงฉิ่ง เห็นไหมครับอันนี้เราดูที่ห้องแรกก่อนนะ ตัวที่4เป็นเสียงลา ถ้ามาดูของโน้ตฉิ่งก็จะตรงกับเสียงฉับ นะครับเดี๋ยวดูตัวอย่างนะ โดลาลาลาโดลาลาลาโดซอนซอนซอนโดลาซอนมีซอนมีเรโดซอนโดเรมีซอนลาซอนมีซอนมีเรโด นะครับมันจะตรงกันพอดี จะเห็นว่าบางเพลงเขาไม่ได้ บอกว่าเป็น2ชั้นหรือชั้นเดียวหรือ3ชั้นนะครับเพราะว่าเพลงนั้นมีอยู่อัตราเดียว นะครับแต่บางเพลงถ้ามีการ ทำเป็น2ชั้น3ชั้นหรือชั้นเดียวเขาก็จะมี คำบอกอยู่ว่าเป็นอัตราจังหวะไหน ถ้าเปรียบกับดนตรีสากลเนี่ยคนตีฉิ่งก็เหมือนกับ วาทยากรนะครับหรือว่า conductor คอย ควบคุมจังหวะนะครับดังนั้นคนที่จะตีฉิ่งได้เนี่ยไม่ใช่ว่าใครจะมาเล่นก็ได้ นะครับอย่างน้อยต้อง เข้าใจต้องรู้จักทำนองเพลงนะครับแล้วก็รู้ว่าตรงไหนต้องตีฉิ่งตรงไหนต้องตีฉับนะครับ สิ่งที่ควรศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็คือท่าทางการตีฉิ่งนะครับมีโอกาสก็เดี๋ยวผมจะทำ คลิปสอน นะครับแล้วก็การอ่านโน้ตดนตรีไทย นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือสำนวนเพลงของอัตราจังหวะต่างๆครับ แต่ละอัตราจังหวะก็จะมี สำนวนที่แตกต่างกัน นะครับถ้าคนศึกษาดนตรีไทยในระดับหนึ่งเนี่ยก็จะรู้ว่าถ้ามีทำนองอย่างนี้มาเนี่ยจะเป็น3ชั้น อย่างนี้มาจะเป็น2ชั้นหรือชั้นเดียว นะครับ ก็จะทำให้เราเข้าใจแล้วก็ตีฉิ่งได้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ